Bikini News.
This love's worth waiting for. Counting all the days you're gone.
สวัสดีค่ะ พบกับบอลลูนในรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระค่ะ
อย่างที่ทราบกันดีค่ะว่า BMW เป็นค่ายรถยนต์ที่เอาจริงเอาจังด้านรถยนต์ไฟฟ้าด้วยการเปิดรถตระกูล i ซึ่งขณะนี้มีด้วยกัน 2 รุ่นได้แก่ i3 และ i8 ซึ่งล่าสุดก็มีข่าว
เรียกได้ว่าการพัฒนาของ BMW ก็พัฒนาไปอย่างไม่หยุดยั้งเลยทีเดียวนะคะสำหรับเรื่องการประหยัดพลังงานเชื้อเพลิงถือว่าเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆเลยค่ะ และสำหรับวันนี้รายการของเราก็หมดลงแล้วนะคะ ขอบคุณชุดบิกินี่สวยๆจากวีเลิศและสถานที่สุดชิคที่นี้นะคะ นั่นก็คือ Victory India นั่นเองค่ะสำหรับวันนี้บอลลูนและรายการ Bikini News เซ็กซี่แต่ไม่ไร้สาระ ต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
Feeling, believe it.
Dreaming. Dreaming.